เอออย่าถอยลงสิตึงอย่าถอยลง
โอ้โหหน้านายกป่องเฮ้ย
ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่
เฮ้ย
ครับขณะนี้นะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับได้เดินลงมาจาก ห้องมัฆวานรังสรรค์นะครับมาพร้อมกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ โดยนายกรัฐมนตรีนะครับเดินมาส่งพลเอกเปรมนะครับขึ้นรถนะครับ เห็นว่านางสาวยิ่งลักษณ์ในวันนี้นะครับสวมชุดราตรียาวสีเขียวนะครับ ครับและพลเอกเปรมก็ได้ขึ้นรถเดินทางออกจากสโมสรทหารบกแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศที่สโมสรทหารบกในงานเลี้ยงวันทหารบกประจำปี 2555 นะครับ จีรพงศ์ประเสริฐพลกังสำนักข่าวเนชั่นรายงานครับ
ไปเว้น